ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spoil One Piece กับ Cat Spoiler Manga สมาชิกเจ็ดเทพโจรสลัดตามอันดับส่วนสูงนะครับ ในโลกของ One Piece ขนาดของบุคคลเนี่ยบ่งบอกได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพวกเขา หรืออาจจะไม่สามารถบอกได้เลย แน่นอนว่าอาจจะมีสัตว์ประหลาดบางตัวที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ในเรื่องเช่นไคโดและบิ๊กมัม แต่ก็ยังมีตัวละครที่ใหญ่กว่านั้นมาก แต่ความแข็งแกร่งนั้นแทบจะไม่มีเลย หรือบางคนอาจจะมีความสามารถซ่อนอยู่ อาจารย์โอดาจึงออกแบบตัวละครของเขาได้อย่างมีสีสันนะครับ โดยความแข็งแกร่งเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความใหญ่โตของร่างกาย เนื่องจากไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างเฉพาะเจาะจงนะครับเพื่อความแข็งแกร่ง และไม่มีตัวอย่างใดที่จะเหมาะไปกว่าเจ็ดเทพโจรสลัดแล้ว โจรสลัดกลุ่มนี้เป็นพันธมิตรกับรัฐบาลโลกนะครับเพื่อหลบเลี่ยงการถูกจับกุม เจ็ดเทพโจรสลัดแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับไม่เพียงแต่ความสามารถเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปลักษณ์ภายนอก เราจะมาดูส่วนสูงทั้งหมดของคนที่เคยเป็นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดกันนะครับ คนที่ สิบเอ็ด นะครับทาฟาก้าลอ เขาคนนี้มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตร แม้จะเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ตัวเล็กที่สุดของเจ็ดเทพ แต่ลอก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งพอๆกับสมาชิกคนอื่นๆ และสามารถชำแหละศัตรูได้อย่างแท้จริงนะครับ ต้องขอบคุณผลปีศาจโอเปโอเปที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับที่ทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถทวีคูณเมื่อใช้คู่กับดาบยาวของเขา ลอได้เข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มเจ็ดเทพโจรสลัดหลังจากทำสคริปต์สองปี แต่ตลอดเวลาที่เขาอยู่ในเจ็ดเทพเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ทำผลงานอะไรมากนัก เขาแทบจะไม่ได้ช่วยเหลือรัฐบาลเลย แต่กลับช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางในการสางแค้นเก่า สู้กับโดฟลามิงโกซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพในตอนนั้นด้วย ถึงแม้เขาจะตัวเล็กกว่าใครในเจ็ดเทพ แต่ก็ไม่เสียเปรียบมากนัก เมื่อพิจารณาว่ากัปตันคนนี้เนี่ยแข็งแกร่งแค่ไหนในการต่อสู้ ต่อมานะครับคนที่สิบโบอาแฮนค็อก คนนี้เนี่ยมีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ เธอเป็นอีกตัวละครนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในวันพีซแฮนค็อกนั้นจะมีการต่อสู้ที่แตกต่างออกไปจากคนอื่นๆนะครับ โดยเธอเนี่ยใช้ความสง่างามของเธอในการทำให้คู่ต่อสู้กลายเป็นหิน และสามารถเอาชนะพวกเขาได้ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มต้นขึ้น ด้วยเหตุนี้นะครับถึงแม้จะเป็นสมาชิกที่ตัวเล็กกว่าใคร แต่ก็ไม่ส่งผลให้เธอเนี่ยเป็นคนที่เสียเปรียบใคร คนที่เก้านะครับบากี้ คนนี้มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตร ตลอดเรื่องราวอันยาวนานของ One Piece นะครับ บากี้เนี่ยค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาอย่างช้าๆ จากกัปตันตัวน้อยๆไปจนถึงจักรพรรดิแห่งท้องทะเลผู้น่าเกรงขาม ซึ่งได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นมากกว่าโจรสลัดจอมซุ่มซ่ามที่มีผลปีศาจแสนโง่เขลา สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเดินมาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะว่าผลปีศาจของเขานะครับ บากี้เนี่ยไม่สามารถถูกตัดออกได้เนื่องจากร่างกายของเขาจะสามารถเชื่อมต่อใหม่ได้ตลอดเวลา แต่เมื่อชิ้นส่วนทั้งหมดมารวมกัน เขาก็ยังคงไม่ใช่คนที่สูงเหมือนคนอื่นๆนะครับ ถึงอย่างนั้นสิ่งนี้ก็ไม่ได้หยุดบากี้จากการอาละวาดทั่วท้องทะเลได้ บางครั้งด้วยฝีมือของเขาเองเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ผ่านลูกน้องของเขาที่ยอมตายเพื่อเขา จึงทำให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆได้มาอย่างง่ายดายเหมือนกับฟลุก บากี้อาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่อาจดูไม่สำคัญเมื่อมองดูผิวเผิน เขาเป็นคนที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับใครก็ได้นะครับถ้าหากจำเป็น ต่อมานะครับคนที่แปดมีฮอคคนนี้เนี่ยมีความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรครับ มีฮอคถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ในกลุ่มเจ็ดเทพเลยก็ว่าได้นะครับคาดว่าคนนี้เนี่ยน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในเจ็ดเทพแล้วเขาเป็นคนแรกๆในกลุ่มเจ็ดเทพนะครับที่แสดงให้เห็นในตอนต้นเรื่องและพูดได้ตรงๆเลยนะครับว่าเขาคนนี้เนี่ยสร้างความประทับใจอย่างมากในการเปิดตัวครั้งแรกได้อย่างไม่ผิดหวังเลยการเปิดตัวของเขานั้นบ่งบอกถึงพลังอันไร้ขีดจำกัดของนักดาบเพื่อให้โซโลเนี่ยมีพลังในการฝึกฝนตนเองอยู่สม่ำเสมอจนถึงทุกวันนี้ แต่ถึงจะมีพลังมหาศาลมีฮอคกลับกลายเพียงชายร่างสูงที่อยู่บนเรือเล็กๆที่ล่องลอยข้ามทะเลและมองหาความท้าทายที่คู่ควรเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการล้มล้างความสับสนวุ่นวายของโลกนะครับและยังเป็นการแสดงให้หลายๆคนได้ทราบด้วยว่าไม่ใช่แค่พวกพ้องเยอะถึงจะต้องยิ่งใหญ่ได้แต่ความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงนั้นเพียงคนเดียวก็สามารถสร้างความหวาดกลัวได้ คนที่เจ็ดนะครับคอคอไดคนนี้เนี่ยมีส่วนสูงถึงสองร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรครับ คอคอไดเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นเจ็ดเทพที่ผ่อนคลายและไร้กังวลมากที่สุดในบรรดาคนอื่นๆแต่ก็มีบางอย่างที่น่าหวาดกลัวอย่างยิ่งเกี่ยวกับตัวของเขาเพียงแค่ได้ดูจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็รู้สึกถึงความหวาดผวาในความชั่วของเขาแล้วนะครับความน่ากลัวนี้ส่วนหนึ่งมาจากรอยยิ้มอันชั่วร้ายและตะขอสีทองเวียววาวแทนที่แขนซ้ายของเขาที่อาจจะขาดไปด้วยเหตุผลบางอย่างแต่ก็เป็นเพราะขนาดตัวที่ใหญ่โตของเขาด้วยนะครับซึ่งใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไปในส่วนใหญ่ของซีรีส์นี้อย่างมาก ต่อมานะครับคนที่หกจินเบย์คนนี้เนี่ยมีขนาดตัวส่วนสูงอยู่ที่สามร้อยหนึ่งเซนติเมตร ทุกวันนี้เนี่ยจินเบย์พัฒนาไปไกลมากๆแล้วนะครับและมีครั้งหนึ่งจินเบย์ถูกรู้จักกันในชื่ออัศวินแห่งท้องทะเลเป็นสมาชิกคนสำคัญของเจ็ดเทพนะครับแต่จินเบย์เนี่ยต่างจากคนอื่นๆตรงที่จินเบย์ไม่ได้สมัครมาเพราะความโลภหรือความปรารถนาที่จะปกครองประเทศอย่างกับคนอื่นแต่เขาต้องการพิสูจน์ว่ามนุษย์เงือกและรัฐบาลเนี่ยทำงานร่วมกันได้เพื่อสานต่อความฝันของฟิชเชอร์ไทเกอร์ได้จินเบย์เป็นหนึ่งในมนุษย์เงือกที่แข็งแกร่งที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ในเรื่องราวของ One Piece นะครับถึงแม้เขาจะมีรูปร่างที่ใหญ่โตนะครับแต่เขาเนี่ยก็ยังมีความรวดเร็วในการออกหมัดทำให้ศัตรูเนี่ยยากที่จะหลบหลีกได้ด้วยความเชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้มนุษย์เงือกคาราเต้ใครก็ตามที่รู้จักจินเบย์นะครับรู้ดีว่าคนนี้เนี่ยไม่ควรที่จะไปยั่วโมโหเด็ดขาดส่วนทางด้านนิสัยส่วนตัวจินเบย์นั้นเป็นคนที่สงบและจิตใจดีมากๆนะครับแต่เขาอาจจะดูน่ากลัวเล็กน้อยเมื่อมองแวบแรก ต่อมานะครับคนที่ห้าดองกิโฮเต้โดฟลามิงโกคนนี้เนี่ยมีความสูงถึงสามร้อยห้าเซนติเมตรเลยทีเดียวเป็นเรื่องง่ายที่จะลืมจริงๆนะครับว่าโดฟลามิงโกเนี่ยมีความสูงแค่ไหนเนื่องจากมักจะเห็นเขาในตอนที่งอตัวตลอดเวลาแต่เมื่อไหร่ที่เขายืนตัวตรงนะครับมันจะเป็นภาพของชายที่มีความสูงที่น่าทึ่งจริงๆและด้วยผลอิโตอิโตของเขานะครับทำให้โดฟลามิงโกเนี่ยไม่ว่าตัวจะใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่เขาก็ยังเดินเหินอากาศได้แถมเส้นด้ายของเขาเนี่ยทำให้เขาเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวเป็นพิเศษด้วยดังนั้นเขาจึงเป็นโจรสลัดจอมเจ้าเล่ห์และเป็นคนที่ไม่ควรมองข้าม ต่อมาคนที่สี่นะครับหนวดดำคนนี้เนี่ยมีความสูงถึงสามร้อยสี่สิบสี่เซนติเมตรเลยนะครับ เขาเป็นตัวละครที่เป็นเพียงสมาชิกของเจ็ดเทพโจรสลัดชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับเขาเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ในการเข้าถึงคุกเอ็มเพดาวเพื่อค้นหาคนที่จะมาเข้าร่วมทีมด้วยหนวดดำเป็นตัวละครที่ทรงพลังอย่างมากนะครับโดยสามารถควบคุมผลปีศาจที่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์ถึงสองผลด้วยกัน ต่อมานะครับคนที่สาม เอ็ดเวิร์ด วีเบิร์น คนนี้มีความสูงถึง หกร้อยแปดสิบ เซนติเมตรเลยนะครับ เขาถือว่าเป็นตัวละครที่มีขนาดยักษ์ในโลกของ One Piece เลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับเอ็ดเวิร์ดมากนัก แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือเขาอ้างว่าเป็นสายเลือดโดยตรงจากหนวดขาว และใช้รูปร่างที่ใหญ่โตของเขาเนี่ยบดขยี้ใครก็ตามที่ขัดขวางทางของเขานะครับ หรือใครก็ตามที่แม่ของเขาอ้างว่าเป็นภัยคุกคาม ไม่ว่าเขาจะดูเป็นเหมือนเด็กที่ไม่มีความคิดเป็นของตนเองนะครับ แต่พละกำลังของเขานั้นแข็งแกร่งเทียบเท่าหนวดขาวตอนหนุ่มกันเลยทีเดียว และวีเบอร์น่ะมักจะตอบรับแม่ของเขานะครับ ซึ่งนำทางลูกชายของเธอเข้าสู่สนามรบ ดังนั้นแม้ว่าเขาอาจจะใสๆซื่อๆแต่เป็นภัยคุกคามที่อันตรายเลยทีเดียว คนต่อมานะครับบาโทโลมิวโคมะ คนนี้มีความสูงถึง หกร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร โคมะมีความสูงพอๆกับวีเบอร์เลยนะครับ แต่แตกต่างที่เขาไม่ได้ใช้ร่างกายเพื่อทำลายล้าง โคมะเนี่ยสามารถใช้อุ้งมือเพื่อเคลื่อนย้ายศัตรูไปยังที่ใดก็ได้นะครับ ซึ่งหมายความว่าเขาแทบจะไม่ต้องใช้แรงแกว่งของแขนเพื่อจัดการกับศัตรูด้วยซ้ำ สิ่งนี้เห็นได้ชัดจากการเผชิญหน้ากับกลุ่มหมวกฟางนะครับ ในตอนท้ายของซาบอดี้ ต่อมานะครับ คนที่มีส่วนสูงที่สุดในกลุ่มเจ็ดเทพโจรสลัดก็คือเกโคโมเรีย เขาคนนี้นะครับมีส่วนสูงถึง หกร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร ความสามารถเฉพาะตัวของเขาในการขโมยเงาของผู้อื่นนะครับ เขาก็เลยกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยทีเดียว แต่ความเป็นจริงเนี่ยเขาเป็นคนขี้เกียจนะครับ จนฝีมือการต่อสู้เนี่ยไม่ค่อยเอาไหนสักเท่าไหร่ สิ่งที่น่าจดจำที่สุดของเขาคือครั้งหนึ่งเนี่ยโมเรียเคยพัวพันกับความขัดแย้งอันนองเลือดกับไคโดด้วย ซึ่งพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยก็แข็งแกร่งในระดับหนึ่งนะครับ หรือช่วงหนึ่งในชีวิตของเขาก็เป็นช่วงที่แข็งแกร่งมากกว่าในปัจจุบัน หากโมเรียมีการฝึกฝนทักษะอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะเป็นอันตรายและน่ากลัวมากๆ เพราะตัวเขาเป็นคนที่ใหญ่แถมยังมีผลปีศาจที่โกงอีกด้วยนะครับ แต่ตามความเป็นจริงแล้วเขาเป็นคนขี้เกียจ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวของเขานั้นยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ อาจจะมีต่อในอนาคต และทั้งหมดนี้ก็เกี่ยวกับเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับตามความสูง